KTBST SEC เปิดให้บริการเปิดบัญชีออนไลน์ ยืนยันตัวตนด้วย NDID ระบบเปิดบัญชีออนไลน์ รองรับเว็บเบราว์เซอร์บนอุปกรณ์ต่างๆ ดังนี้ หากท่านใช้อุปกรณ์บนระบบปฏิบัติการ iOS กรุณาใช้เว็บเบราว์เซอร์ Safari หากท่านใช้อุปกรณ์บนระบบปฏิบัติการ Windows หรือ Android กรุณาใช้เว็บเบราว์เซอร์ Chrome เริ่มต้นเปิดบัญชีโดยการเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท KTBST ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช และคลิกเปิดบัญชี ระบุข้อมูลส่วนตัว หากมีเจ้าหน้าที่แนะนำการลงทุนที่ดูแลบัญชี กรุณาระบุรหัส เอ อี Code ให้ครบถ้วน โดยท่านสามารถสอบถามรหัสดังกล่าวได้จากผู้แนะนำการลงทุนของท่าน เบอร์มือถือและอีเมล จะต้องไม่ซ้ำกับฐานระบบของบริษัท เพื่อใช้ประกอบการยืนยันตัวตนในการทำธุรกรรมต่างๆกับบริษัท ตรวจสอบคุณสมบัติ ศึกษาข้อตกลงและเงื่อนไข และการคุ้มครองข้อมูลผู้ใช้งาน ถ่ายภาพบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงด้านหน้า หรือเลือกอัปโหลดจากภาพถ่ายบนอุปกรณ์ของท่าน กรุณาตรวจสอบว่า ภาพที่ท่านอัปโหลด ชัดเจน ก่อนคลิกถัดไป ระบุข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนเพิ่มเติม ยืนยันการเริ่มเปิดบัญชีออนไลน์ด้วย เอส เอ็ม เอส โอ ที พี ซึ่งจะถูกส่งไปยังเบอร์มือถือที่ท่านให้ไว้ ระบุรายละเอียดที่อยู่สำหรับเป็นข้อมูลประกอบการเปิดบัญชี ได้แก่ ที่อยู่ตามบัตรประจำตัวประชาชน ที่อยู่ปัจจุบัน ที่อยู่ที่ทำงาน หรือที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้กรณีท่านประกอบอาชีพอิสระ ที่อยู่จัดส่งเอกสาร สำหรับที่อยู่จัดส่งเอกสาร ท่านสามารถเลือกได้จากที่อยู่ตามบัตรประจำตัวประชาชน ที่อยู่ปัจจุบัน หรือที่อยู่ที่ทำงาน ระบุข้อมูลอาชีพ หากท่านประกอบอาชีพอิสระ กรุณาระบุชื่อสถานที่ทำงานเป็นบ้าน หรือที่อยู่ที่ติดต่อได้ KTBST SEC เปิดให้บริการเปิดบัญชีออนไลน์ได้ทุกผลิตภัณฑ์ ท่านสามารถเลือกประเภทบัญชีที่ต้องการเปิดได้ ทำแบบประเมินความเสี่ยงในการลงทุน เมื่อทำแบบประเมินความเสี่ยงในการลงทุนครบถ้วน ระบบจะแสดงคะแนน พร้อมสัดส่วนการลงทุนที่แนะนำ หากท่านต้องการทำแบบประเมินใหม่ สามารถคลิก ทำแบบประเมินใหม่ หรือหากต้องการเปิดบัญชีต่อ คลิกเสร็จสิ้น ระบุสถานภาพทางครอบครัว หากสถานภาพทางครอบครัวเป็นสมรส กรุณาระบุข้อมูลคู่สมรสเพิ่มเติม ระบุข้อมูลบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ หากมีบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ กรุณาระบุข้อมูลบุตรเพิ่มเติม ระบุข้อมูลการลงทุน ถ่ายภาพหลักฐานลายเซ็น หรือเลือกอัปโหลดจากภาพถ่ายบนอุปกรณ์ของท่าน หลักฐานลายเซ็น จะต้องเป็นการลงลายมือชื่อสองครั้ง บนกระดาษเปล่าสีขาวแผ่นเดียวกันเท่านั้น กรุณาตรวจสอบว่า ภาพที่ท่านอัปโหลดชัดเจน ก่อนคลิกถัดไป เลือกบัญชีเพื่อสมัครบริการหักบัญชีอัตโนมัติ หรือเพื่อการทำธุรกรรมกับบริษัท หากท่านเคยมีบัญชีกับ KTBST SEC และเคยให้ข้อมูลบัญชีแล้ว ท่านสามารถเลือกข้อมูลธนาคารเดิม หรือเลือกเพิ่มบัญชีธนาคารใหม่ได้ สำหรับการเพิ่มบัญชีธนาคาร หากท่านมีบัญชีธนาคารกสิกรไทย และใช้งานแอปพลิเคชัน K Plus สามารถเลือกสมัคร เอ ที เอส ออนไลน์ เพื่อให้มีผลในการผูกบัญชีได้ทันทีหากท่านต้องการกรอกข้อมูลบัญชีธนาคาร เพื่อการทำธุรกรรม หรือเพื่อสมัคร เอ ที เอส ภายหลัง กรุณาเลือกธนาคาร และระบุหมายเลขบัญชีธนาคาร พร้อมถ่ายภาพสมุดบัญชีธนาคารหน้าแรก กรุณาตรวจสอบว่า ภาพที่ท่านอัปโหลดชัดเจน ก่อนคลิกถัดไป ตรวจสอบข้อมูลการเปิดบัญชีทั้งหมด หากท่านต้องการแก้ไข สามารถคลิกแก้ไข เพื่อกลับไปแก้ไขข้อมูลการเปิดบัญชีในแต่ละส่วนได้ เมื่อตรวจสอบข้อมูลครบถ้วนและไม่ต้องการแก้ไขแล้ว คลิกถัดไป เพื่อความสมบูรณ์และครบถ้วนของการเปิดบัญชีออนไลน์ ตามแนวทางปฏิบัติของสำนักงานกลต.นักลงทุนจะต้องพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลเพิ่มเติม กรุณาตรวจสอบว่า ท่านผ่านการเสียบบัตรประชาชน และถ่ายรูปผ่านช่องทางธนาคาร หรือลงทะเบียน เอ็น ดี ไอ ดี กับแอปพลิเคชัน K Plus เค เอ็ม เอ บัวหลวง M-Banking หรือสาขาของธนาคารไทยพาณิชย์เรียบร้อยแล้ว ศึกษาข้อตกลงและเงื่อนไข KTBST SEC เปิดให้ท่านเลือกธนาคาร เพื่อพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล หรือ เอ็น ดี ไอ ดี ได้ สี่ ธนาคาร คือธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ หรือธนาคารกรุงศรีอยุธยา เมื่อเลือกธนาคารแล้ว กรุณาเปิดแอปพลิเคชันของแต่ละธนาคาร เพื่อดำเนินการยืนยันตัวตน เมื่อดำเนินการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว กรุณากลับมาที่ระบบเปิดบัญชีออนไลน์อีกครั้ง ระบบจะแสดงข้อความการยืนยันตัวตนสำเร็จ ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการศึกษาข้อตกลงและเงื่อนไขการเปิดบัญชีของประเภทบัญชีต่างๆ เมื่อศึกษาข้อตกลงและเงื่อนไขครบทุกประเภทบัญชีแล้ว ระบบจะแจ้งการเปิดบัญชีสำเร็จไปยังอีเมลของท่าน เพื่อให้ท่านตรวจสอบรายละเอียดการเปิดบัญชีอีกครั้ง ก่อนเริ่มใช้บริการของ KTBST SEC ต่อไป